ขอโทษนะครับข้อมูลที่ผมให้ทางน้องพยาบาลเขาติดต่อไปแจ้งคุณภัทรเนี่ยเป็นข้อมูลของทางคุณเองไหมเป็นชื่อเบอร์โทรของคุณไหม
ข้อมูลถูกต้องหมดเลยค่ะ
แต่ว่าก็เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคือไม่ได้เข้ามาที่โรงพยาบาลเมื่อคืนไม่ได้พาเด็กเข้ามาถูกต้องไหมครับ
เพียง ใช่ค่ะคือหนูอยากให้ทางโรงพยาบาลนะคะไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมันเป็นข้อมูลหนูก็จริงแต่ว่าหนูไม่ได้ไปที่นั่น
ครับ ครับอันนี้คือเข้าใจนะแต่ว่าก็คืออย่างที่แจ้งไปว่าเราเองก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วซึ่งบุคคลที่เข้ามาเนี่ยก็คือใส่หมวกสวมแมสเข้ามา
อ๋อใส่หมวกใส่แมส
อีกอย่างคือ ใช่ครับก็คือช่วงเวลากลางคืนนะครับทางพยาบาลเวทีก็อาจจะไม่ได้เอะใจเพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยคือมันเข้ามา2เคสพอดีนะครับเรายังไม่รู้สาเหตุแน่ชัดว่าข้อมูลเนี่ยมันหลุดมาจากช่องทางใดบุคคลใดเป็นคนเอาข้อมูลของคุณมาใช้งาน ก็กลัวว่ามันอาจจะเป็นการแอบอ้างนะครับหากว่ามันเป็นการแอบอ้างจริงๆเนี่ยอย่างที่ทางเราแจ้งไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเองก็ทำอะไรไม่ได้นะผมทำได้แค่แนะนำให้คุณเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้นะครับนะเพื่อป้องกันตัวเองและเพื่อยับยั้งบุคคลท่านนี้ด้วยนะครับนะ
ถ้าไปแจ้งความแล้วต้องเอาเอกสารไปยื่นตรงไหนคะของโรงพยาบาล
ก็ ถ้าไปแจ้งความเนี่ยตรงเนี้ยก็ให้ทางเจ้าที่ตำรวจเขา ส่งมาให้ทางโรงพยาบาลได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นหน่วยงานรัฐกับรัฐเนี่ยสามารถประสานงานกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ทางเจ้าที่ตำรวจเขาเนี่ย ส่งมาให้ทางโรงพยาบาลเลยนะครับหลักฐานการแจ้งความเนาะเพื่อมายืนยันว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับและเราเองก็ จะได้นำหลักฐานการแจ้งความเนี้ยมาประกอบการรักษาเด็กโดยที่ว่าไม่ต้องรอผู้ปกครองมาเซ็นยินยอมนะครับ ถ้าว่าไม่สะดวกมาแจ้งความที่สภ.พื้นที่เกิดเหตุจริงๆอันนี้ผมเองก็จะนำเรื่องตรงนี้ไปปรึกษากับทางด้านคุณหมอเขาอีกทีว่า ทางคุณหมอเขาเนี่ยเขาจะมีวิธีไหนให้การช่วยเหลือกับทางคุณได้บ้างเนาะ เนื่องจากที่ว่าอยู่พื้นที่ห่างไกลไม่สะดวกมาแจ้งความที่สภ.พื้นที่ด้วยแต่ระหว่างนี้ก็คือระหว่างที่รอหมอเขาตอบกลับมาเนี่ยให้ทางคุณนภัสเนี่ยหากระดาษปากกามาจดข้อมูลไปแจ้งความได้ไหมเดี๋ยวจะให้จดชื่อเด็กว่าในเวลาส่งเด็กอะไรพวกนี้ไปแจ้งความเนาะ
อ๋อได้ค่ะพี่บอกมาเลยค่ะ
หากระดาษปากกามาได้ ก็ได้กระดาษปากกามาแล้วแจ้งผมนะ
โอเคค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ก็จดชื่อโรงพยาบาลก่อนนะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นครับแล้วก็ชื่อเด็กนะเด็กหญิงเอวรินครับเด็กอายุ3 ขวบครับวันที่ส่งเด็กวันที่10นะครับกันยายนนะครับเวลา 5:20 น.จดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็รบกวนทวนให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าให้จดอะไรไปบ้างเผื่อตกหล่นตรงไหนจะได้แจ้งเข้าไปทีนะครับ
ค่ะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้หนูอันนี้แล้วล่ะบอกรายละเอียดอย่างอื่นได้เลยค่ะ
ก็ได้โจทย์ไปอยู่ใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
ค่ะจดอยู่ค่ะจดอยู่
ก็คือรบกวนทวนให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าให้จดอะไรไปบ้าง
เด็กหญิงเอวาลินนะคะนามสกุลแล้วก็เวลาที่เข้า ไปที่โรงพยาบาลค่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
เมื่อวานค่ะ
เวลาครับ
5 ทุ่มค่ะ
จดด้วยนะครับเด็กถูก ร่างกายเข้ามาที่โรงพยาบาลนะถูกนะครับตามตัวมีรอย
ค่ะ
ได้มีรอยบุหรี่แล้วก็มีภาวะในช่องท้องด้วย
ค่ะ
ก็หลังแจ้งความเนี่ยขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาส่งหลักฐานการแจ้งความเนี้ยส่งมาให้ทางโรงพยาบาลด้วยหนึ่งชุดเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับนะอันนี้คุณหมอเขาก็ เมื่อสักครู่นี้ได้แจ้งมาแล้วว่าคือว่าไม่สะดวกมาจริงๆทางคุณหมอเขาเนี่ยก็จะให้การช่วยเหลือกับทางคุณนะครับนะ สามารถทำการแจ้งความได้โดยด่วนนะครับเพื่อที่เหลือเบื้องต้นทางโรงพยาบาลจะเปิดระบบฉุกเฉินนะครับในนามของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ไปยังสภ.เมืองขอนแก่นเขตพื้นที่ที่มีการใช้ข้อมูลและเอกสารของคุณมาแอบอ้างใช้งานเพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ขอนแก่นเขามาดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบให้กับคุณได้ทันทีนะครับนะ ซึ่งทางคุณหมอเขาเนี่ยอาจจะยื่นเปิดระบบฉุกเฉินให้กับคุณนะครับโอนสายคุณไปสถานีตำรวจขอนแก่นนะครับถ้าตอนนี้เลยทางคลินิกจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเข้ามาเนาะ
ค่ะ
ทางคุณเนี่ยถือสายรอ1 ถึง 2 นาทีรอจนกว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขารับสายให้ทางคุณถือสายรอเลยครับทางคุณหมอเขาอาจจะโอนสายมาให้แล้วนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ครับผมครับ